สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวยายยุงเช่นเก่าเช่นเดิมจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ยายยุงจะมาแกงหมูใส่มะเขือกินจ้ะ หรือว่าแกงเผ็ดหมูนั่นเองจ้ะ วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะจ้ะ แล้วก็ใส่กะทิลงไปจ้ะ ยายยุงใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่ากะทิสำเร็จรูปนั่นเองจ้ะ ยายยุงก็จะใส่พริกแกงเราลงไปผัดกับกะทิเลยจ้ะ ยายยุงใช้เป็นพริกแกงเผ็ดอะจ้ะ ผัดกับกะทิเราให้หอมเลยจ้ะ ยายยุงจะเติมกะทิลงไปอีกหน่อยจ้ะ พริกแกงกับกะทิเราหอมแล้วยายยุงก็จะใส่หมูลงไปเลยจ้ะ แล้วยายยุงก็จะใส่กะทิส่วนที่เหลือลงไปเลยจ้ะ กะทิกล่องเรามันก็จะข้นนะจ๊ะยายยุงก็จะเติมน้ำแทนหางกะทิลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวรอให้เดือดจ้ะ แล้วเราค่อยใส่มะเขือแล้วก็ค่อยปรุงทีหลังจ้ะ แกงเราเดือดแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่มะเขือที่เราหั่นแช่น้ำเกลือไว้ลงไปจ้ะ เดี๋ยวรอให้มะเขือใกล้สุกแล้วเราค่อยมาปรุงกันจ้ะ เดี๋ยวยุงจะชิมดูก่อนจ้ะแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงจ้ะ ยายยุงจะปรุงเลยจ้ะ เครื่องปรุงยายยุงก็จะมีเกลือจ้ะ น้ำตาลปี๊บจ้ะ แล้วก็ผงปรุงรสจ้ะ เดี๋ยวน้ำปลาเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังจ้ะ ชิมดูก่อนเพราะว่ายายยุงใส่เกลือไปหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ ชิมดูจ้ะ เพิ่มน้ำปลานิดหน่อยจ้ะ เพราะว่ามีความเค็มจากเกลืออยู่แล้ว ชิมดูอีกรอบจ้ะ ปรุงไปชิมไปนี่แหละจ้ะ ปรุงให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการนะจ๊ะ มะเขือยายยุงใกล้จะสุกแล้วจ้ะ ยายยุงก็จะใส่พริกแดงซอยลงไปเลยจ้ะ มะเขือสุกแค่นี้พอจ้ะ เดี๋ยวมันจะเละเกินไป ยายยุงก็จะใส่ใบโหระพาลงไปเลยจ้ะ สุดท้ายจ้ะ ทุกอย่างได้ที่สุกดีแล้วยายยุงก็จะปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือง่ายๆจ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ แกงเผ็ดหมูใส่มะเขือของยายยุงอร่อยจ้ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า